สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheToonGossip นะครับ ก็จะมาสรุปเรื่องราวของ นิวคาสเซิล แบบสั้นๆ กระชับฉับไวเช่นเคยนะครับ วันนี้มี สาม เรื่องครับที่นำมาฝากทุกท่านกัน เรื่องแรกก็คงจะไปพูดถึงการเปิดตัวเสื้อเหย้าชุดใหม่ของเราในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ถือว่าเรากลับสู่อ้อมกอดของ Adidas อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่หายหน้าหายตาไปถึง สิบสี่ ปีนะครับ ส่วนเสื้อที่มีการวางขายกันตั้งแต่เมื่อเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาของบ้านเขานะครับก็ถือว่ามีแฟนๆ ต่อคิวรอซื้อกันล้นหลามเลยนะครับ บางคนมารอกันตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่มีชุดเหย้าอย่างเดียวนะ ก็จะมีชุดวอร์มของโค้ช ชุดวอร์มของนักเตะ รวมไปถึงชุดในรูปแบบอื่นๆที่ ก็ต้องบอกว่าสวยสดงดงามไม่แพ้กับชุดเหย้าที่ปล่อยตัวออกมาเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ออกมาครบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพวกชุดเยือนชุดที่สามหรือว่าชุดลำลองที่มีการปล่อยออกมาใน teaser เนี่ยเดี๋ยวก็คงจะทยอยกันออกมาขายนะฮะ เชื่อว่ากระเป๋าตังค์ในมือหลายๆท่านสั่นแน่นอนรวมถึงตัวผมด้วยนะครับ ชุดเหย้าเนี่ยราคาออกมาสนนอยู่ที่ แปดสิบ ปอนด์สำหรับเกรดแฟนบอลแล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ในเกรดนักเตะนะครับ ซึ่งทุกๆห้าปอนด์เนี่ยก็จะเข้ามูลนิธิของนิวคาสเซิลด้วย ส่วนในไทยเนี่ยก็คงจะรอลุ้นกันในเร็วๆนี้มีแน่นอนนะครับ แล้วก็น่าจะมีช่องทางให้เราได้จับจ่ายซื้อกันสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็คงจะรออัปเดตกันในไทยอีกทีหนึ่งว่าจะมีเจ้าไหนที่นำเข้ามาขายบ้างในเร็วๆนี้นะครับ ส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยก็เดี๋ยวคงจะไปพูดถึงบรรดาผู้เล่นที่จะไปรับใช้ทีมชาติกันสักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ก็จะเริ่มแล้วนะครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ จะเปิดฉากก่อน แล้วก็ถัดจากนั้นอีกไม่กี่วันเนี่ยโคปาอเมริกาก็จะเปิดฉากแข่งขันเช่นเดียวกัน ซึ่งก็มีนักเตะของเราลงแข่งขันในทั้ง สอง ถ้วยเมเจอร์นี้นะครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ แน่นอน หลายคนก็คงจะไปโฟกัสกับทีมชาติอังกฤษก่อน ซึ่งก็มีผู้เล่นของเรา สอง คนที่ติดทัพไปลุยเยอรมันชุดนี้นะครับ กีแลนทิปเปียมีประสบการณ์มาก่อนอยู่แล้ว ในขณะที่แอนโทนีกอร์ดอนผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็ถือว่าเตะตาแกเรตเซาเกต แล้วก็ได้ไปยูโรหนนี้ด้วย หลังจากที่ไปได้แชมป์ยูโรรุ่นเล็กเมื่อปีที่แล้ว คราวนี้ได้ไปเล่นยูโรรุ่นใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้ตามลุ้นตามเชียร์กัน รวมไปถึงฟาบินแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ติดทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไปลุยยูโรหนที่สามแล้ว แล้วก็มาร์ตินดูบราฟกาเนี่ยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คิดว่า ก็มีแนวโน้มสูงที่น่าจะได้ไปยูโรกับสโลวาเกียเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่โคปาอเมริกาแน่นอนเรามีบรูโน่กิมาไรส์นะครับที่ติดทีมชาติบราซิลชุดนี้ก็อาจจะเสียดายหน่อยๆที่ไม่มีโจลินตันติดไป แต่ก็เดี๋ยวรอลุ้นรอเชียร์บรูโน่กันในทัวร์นาเมนต์นี้ รวมไปถึงมิเกลอาร์มิลอนนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะหลุดจากทีมชาติปารากวัยนะ เดี๋ยวก็คงจะได้ให้กำลังใจทั้งสองคนนี้กันในถ้วยเมเจอร์ใหญ่ของฟากลาตินอเมริกา จริงๆก็มีทั้งอเมริกาเหนืออเมริกาใต้รวมกันนะครับในรายการนี้ เรื่องต่อมาเนี่ยก็คงจะไปพูดถึงข่าวคราวการซื้อขายสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราลุ้นดีลของ ลอยเคลลี่อยู่นะซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการเจรจากันมีการตกลงกันในบางข้อและละเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งคาดว่าในสัปดาห์หน้าผมว่าน่าจะน่าจะได้บทสรุปนะสำหรับดีลของเคลลี่แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่มีข่าวขึ้นมาว่ามีแนวโน้มอาจจะโดนขายนั่นก็คือยานกูบ้ามินเตอันนี้สื่อเทเลกราฟเป็นคนตีข่าวมาว่าทีมอาจจะพิจารณาขายมินเตหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับซึ่งตีไว้ว่าถ้ายื่นมาสัก สี่สิบ อาจจะปล่อยก็ได้ก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลก็เข้าใจได้ว่าทำไมมีข่าวโยงกับลิเวอร์พูลเพราะอย่างที่ทราบกันว่าลิเวอร์พูลเพิ่งได้อาร์เน่สล็อตเข้าไปคุมทีมซึ่งสล็อตก็ คุมเฟเยนูร์ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็เป็นคนที่ปลุกปั้นยานคูบ้ามินเตเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาด้วยนะครับกับผลงาน สามสิบเจ็ด นัด สิบเอ็ด ประตู หก แอสซิสต์รวมทุกรายการก็ถือว่าโดดเด่นมากๆแต่ผมยังมองว่าทีมอ่ะน่าจะลองมาดูยานคูบ้ามินเตในช่วงพรีซีซั่นก่อนเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นตำแหน่งที่เราเองก็ขาดแคลนอยู่นะปีกขวานะครับเราก็อยากจะได้คนที่มีคุณภาพเข้ามายกระดับทีมในซีซั่นหน้าด้วยก็คงต้องรอดูว่าผลงานของมินเตในช่วงพรีซีซั่นหรือว่าในการฝึกซ้อมเนี่ยจะเข้าตาเอ็ดดี้ฮาวและก็ทีมงานมากน้อยขนาดไหนนะครับฉะนั้น ข่าวการขายเนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็มีความเป็นไปได้อยู่เพราะเราก็ค่อนข้างจะตึงมือกับการจับจ่ายใช้สอยเงินในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่ผมก็ยังมองว่าทีมก็คงจะประเมินผลงานของยากุบ้ามินเตในช่วงพรีซีซั่นก่อนว่าจะเป็นอย่างไรแล้วค่อยพิจารณากันอีกทีนึงว่าจะปล่อยยืมจะเก็บไว้ใช้หรือจะปล่อยขายไปเลยอันนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันใน TheToonGossip อี พี นี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook เลยหากชื่นชอบหรือว่าอยากจะเป็นกำลังใจก็ฝากกด Subscribe หรือว่าฝากกด Follow ฝากกดไลค์ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ของ วีณเดอะทูน เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะและเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ